ต้อนรับวันหยุดชิวๆนะครับ แนะนำหนังน่าดูทางจอ Netflix เพิ่งลงจอเมื่อคืนนี้เองศุกร์สิบสามเนี่ยนะครับ เป็นหนังที่เรียกว่าน่าดูมาก The Life Ahead ความน่าดูอ่ะสรุป สาม อันที่น่าดู อันแรกก็คือหนังเรื่องนี้เป็นการคืนสู่จอของ Sophia Loren อดีตดาราสาวชาวอิตาลี ที่เคยได้รับรางวัลออสการ์ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ตอนนี้เธออายุ แปดสิบหก ปี เหตุผลที่สอง หนังเรื่องนี้เคยสร้างมาเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด ได้รับรางวัลออสการ์ภาพยนตร์ภาษาต่างประเทศยอดเยี่ยม และก็หนังเรื่องนี้ลุ้นออสการ์ในปีนี้ด้วยนะครับ เหตุผลที่สาม หนังเรื่องนี้กำกับโดยลูกชายของ Sophia Loren Sophia Loren อายุ แปดสิบหก ลูกชายอายุ สี่สิบหก นะครับ ก็คือเอดูอาร์โด ปอนติ เป็นลูกของ Sophia Loren นะครับ กับคาร์โล ปอนติโปรดิวเซอร์ชื่อดังชาวอิตาลีนะครับ หนังเรื่องนี้เป็นหนังแนวดราม่า เป็นเรื่องราวของสุภาพสตรีคนหนึ่งนะครับ ที่อายุเยอะนะ แล้วก็เธอก็มีปมความหลังเนี่ยแบบเยอะมากเลยนะครับ เธอเคยโดนจับเข้าค่ายกักกันนะครับของนาซีนะในยุคสงครามโลกครั้งที่สอง ที่คุกอัลชวิชนั่นแหละนะครับ เธอรอดออกมาได้ เธอก็ต้องเลี้ยงชีพด้วยการเป็นโสเภณี พอปลดระวางแล้ว เธอก็บำเพ็ญกุศลกับสังคม ก็คือนำเอาลูกๆของโสเภณีมาเลี้ยงดูนะครับ มีอยู่วันหนึ่งนะครับ เธอโดนเด็กผิวดำ อายุ สิบสอง ขวบเอง มาขโมยของเธอกลางตลาด แดดแจ๋เลย <laughs> อะไรประมาณนั้น ปรากฏว่าไอ้เด็กคนนี้เป็นเด็กที่อยู่ในสถานรับเลี้ยงดูเด็กกำพร้าของคุณหมอโคเอน คุณหมอโคเอนเป็นคุณหมอที่เป็นคุณหมอรักษาไข้ของมาดามโรซาด้วย ก็เลยบังคับให้ไอ้โมโม่เนี่ยเอาของไปคืนแล้วก็คุณหมอไปด้วย คุณหมอบอกว่าไอ้เด็กคนนี้มันเหลือของจริงนะ ขอมาดามโรซาช่วยรับเลี้ยงมันสักสองเดือนกันแล้วกันอ่ะเดือนสองเดือนอ่ะตอนแรกมาดามโรซาก็บอกไม่เอาไม่ไหวโอ้ยเหนื่อยแล้วฉันแก่ฉันหัวใจก็ไม่ดี คุณหมอบอกเอาอย่างนี้ให้เดือนละเจ็ดร้อยยูโรก็แล้วกันนะมาดามโรซาก็โอเค <laughs> นะครับก็มาอยู่ปรากฏว่ามาดามโรซาคงไม่ได้ตั้งความหวังมากดูเด็กมันเหลือขออะไรประมาณนั้นนะก็ไม่ได้คิดอะไรมากแต่พออยู่ไปอยู่ไปนะสองคนเปิดใจเข้าหากันหนังเรื่องนี้เล่าเรื่องได้ดีมากมุมกล้องที่สวยงามมีสัญญาสอดแทรกเข้ามาทำให้หนังเนี่ยน่าดูตั้งแต่ต้นจนจบชั่วโมงประมาณชั่วโมงครึ่งนะครับหนังเรื่องนี้ใครที่ชอบแนวดราม่าค้นหาชีวิตตัวเองการต่อสู้ที่จะดิ้นรนระหว่างความดีความชั่วเส้นทางนี้เป็นเส้นทางของเราลองมาผจญภัยดูซิระหว่างชีวิตของมาดามโรซาแล้วก็ชีวิตของเจ้าหนูโมโมว่าจะสอนบทเรียนในชีวิตให้กับเราได้อย่างไรบ้างหนังเรื่องนี้เอาไปเลยสี่ดาวครึ่งครับ